สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากินส้มปลาตองพี่น้องส้มปลาบ้านท่าลาดนะครับ พี่น้องอ่า ส้มปลาแบบมีชื่อเสียงแรงนะครับบ้านนี้นะของจังหวัดหนองบัวลำภูเนาะพี่น้องเนาะนะครับส้มปลาบ้านท่าลาดเป็นบ้านที่อยู่ติดเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ พี่น้องอยู่ท้ายบ้านเลยนะครับมากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆแซ่บๆนำกันครับกัดพริกกัดกระเทียมพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะอยู่ข้างหน้านี่เลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นส้มไข่พี่น้องเป็นเป็นหม่ำนะครับหม่ำไข่ปลาอันนี้ก็แซ่บคือกันเด้นี่ครับมีไข่เป็นไข่ล้วนๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อมา อืม บ่ได้กินโดนครับมีโอกาสได้ไปทางนั่นนะครับทางเอ่อ เอ่อบ้านท่าลาด นี่ อืม พอดีเลยครับ เอาไว้คืนหนึ่งเอาออกนอกตู้เย็นคืนหนึ่งครับ เป็น อืม คือแซ่บแท้ แม่นส้มปลาตองบ่วะ <laughs> บอกผิดขออภัยด้วยครับ อันนี้หม่ำ คุย นี่ แซ่บคักพี่น้องลักซิมแล้ว อืม กัดกระเทียมเข้าไป เข้ากันมากอืม ตัวผู้ อืม พริกเผ็ดคัก บาดแซ่บพี่น้อง อืม เมนูเปลืองข้าวตัวนี้ แซ่บ บ้านนี่เพิ่นจะมีอาชีพประมงเป็นหลักเลยพี่น้อง ขาย เอามาเฮ็ดส้มเฮ็ดหม่ำขาย พู้นน่ะ อื้ออยากให้พี่น้องได้ซิมส้มไข่หม่ำไข่ปลา ส่งบ่ได้พี่น้อง กว่าสิฮอดย้านมัน ส้มคัก แค่อั่นสมมุติ มีพี่น้องอยากกิน อืม สุดยอดครับ อันนี้สุกแล้ว เฮ็ดสุกแล้ว มีบ่สุกอยู่สี่ก้อน คันได้ซิมหม่ำไข่ปลาแล้วสิติดใจเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไปหมกก็แซ่บครับ หมกก็คักคือกัน อืม แซ่บ แบบว่ามันบ่ บ่ส้มคักแหมพี่น้อง มันพอดีกินนะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใหม่ๆเลย อืม คือมันแซ่บคักแซ่บแน่แท้ กินข้าวคำใดก็แซ่บ นุ่ม กับกระเทียมมันเข้ากันดีเนาะพี่น้องเนาะ ประเภทส้ม เนื้อ หม่ำ ว่าแล้วก็บ่ได้กินโดนแล้วเด้หม่ำ อืม อืม อ่อนซ้อนพริกเผ็ด แต่ว่า ต้องแบบนี้แหละครับแซ่บ แซ่บแฮง สมอยากอยู่ สุดๆ ขออภัย พี่น้อง ผู้ใดที่บ่ กินดิบเด้อพี่น้องเด้อนะครับขออภัยหลายๆ อื้อหือเริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้ครับ กัดกระเทียมเข้าไป มันจะเป็นเผ็ดๆอยู่ข้างในแหม อืม ลืมเอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ป๊าด ข้าวเต็มติ๊บ จนสิเบิด เมนูเปลืองข้าวยังวะ <laughs> ส่งท้าย เยี่ยม มักหลาย แซ่บคัก พี่น้อง โอ้ย กินกระเทียมเข้าไป อืมพี่น้องเอ้ย ยังมาเผ็ดแต่บัดนี้ อืม เกือบให้ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีครับ